ก่อนจะชมรายการคุณนายจ่ายตลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับตรงนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการคุณนายจ่ายตลาดทุกท่านนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อกี้นะฮะผมเดินลงรถมาเด็กราชบุรีนี่เขากรี๊ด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 กันเป็นแถวเลย เจอคนหล่อแล้วครับ เปล่าผมลืมรูปสิบเอ้ย แค่หยอกเล่นนะฮะยิ้มยิ้มไปมุกนี้นะฮะอ่ะต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้นะครับอากาศดีมากคุณผู้ชมเห็นข้างหลังไหมฮะ โอ้โหสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอพี่ถาเลยดีกว่าครับไปเลยครับ
น้องเขตพี่อยู่นี่ค่ะ
มาแล้วครับโอ้ย
อุ้ยวันนี้มาไกลนะ
มาไกลครับนี่ปั่นจักรยานจากกรุงเทพเลยนะครับผม
โอ้โห
คุณผู้ชมครับขออนุญาตแนะนำพี่ถาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมคุณนิษฐาเจริญทรัพย์ที่ปรึกษาสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีครับพี่ถาสวัสดีอีกหนึ่งครั้งครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีค่ะ
ครับผมพี่ถาครับพี่ถานัดเขตมาที่บ้านไร่ในฝันเดอะไนน์ที่นี่มีความน่าสนใจไงบ้างครับพี่ถา
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เป็นแลนด์มาร์คของราชบุรีที่พี่จัดทำขึ้นมาพี่ทำขึ้นมาเนี่ยแบบว่าไม่ให้ซ้ำใครแล้วก็มีสถานที่ถ่ายรูปหลายๆจุดมากเหลือเกินค่ะ
ครับ ครับ แสดงว่าสถานที่นี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถมาถ่ายรูปได้
โอ้สบายเลยค่ะ
โอ้และนี่ข้างหลังเราครับ
นี่เป็นหอค่ะเป็นหอขึ้นไปข้างบนแล้วมองข้างล่างมาสวยมากเลยค่ะ
ก็คือเป็นจุดชมวิว
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยว
ขึ้นไปไหมขึ้นไปไหมอ่ะ
ขึ้นไปเลยไหมอ่ะได้ครับพี่ถาไปเลยครับคุณผู้ชมขึ้นไปดูวิวข้างบนกันฮะ
ฮัลโหล
โอ้โห
โอ้สวยไหม
พี่ถาครับแรงบันดาลใจในการทำสถานที่แห่งนี้ครับ
คือเป็นคนชอบเที่ยวชอบถ่ายภาพ
ครับ
แล้วก็ไปมาหลายแห่งทั่วมากเลยหลายแหล่งที่มากเลยมันไม่สะใจเรา
ครับ
เลยคิดจะสร้างขึ้นมา
ครับคือมันมีหลายหลายมุมมากไม่ว่าคุณจะไปญี่ปุ่นก็มี
ค่ะไปเวียดนามก็มี
ญี่ปุ่นก็มี เวียดนามก็มี
อ่า
นะฮะ
นี่ค่ะไฮไลท์อันนึงค่ะให้อาหารปลาอ้าวเจอเพื่อนพอดีโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย คุณแหม่มชิดคุณแป๋ว
มา อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
สามารถให้อาหารปลาได้อ่ะงั้นให้อาหารผมก่อนเลยฮะ
ใช่ <laughs>
ไม่ใช่สิให้อาหารปลานะฮะ อยากจะให้อาหารปลานี่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมครับ
10 บาท
10 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้อาหารปลาเสร็จเดี๋ยวให้พี่ถานะครับพาไปจุดเช็คอินต่างๆจุดถ่ายรูปสวยๆดีกว่า
ได้เลย
ว่าที่นี่มีจุดถ่ายรูปสวยๆตรงไหนบ้างมีกี่จุดบ้าง
โอ้โหเยอะเลย ค่ะค่ะค่ะ
ไปกันดีกว่านะฮะผมอ่ะ
ค่ะเอาให้หมดเลย
ให้หมดก่อนนะฮะ
นี่แหละค่ะไฮไลท์ของพี่อีกอย่างหนึ่งคือเปียโน
ครับผม นะฮะ เปียโนนะฮะ คือกำแพงแต่ละกำแพงเนี่ยจะมีเป็นแบบเป็นภาพ 3D เป็นภาพ3มิติ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับผมนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์
ถูกต้องค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมาที่นี่นะฮะเหมือนได้ไปเที่ยวทั่วไทยทั่วโลกอ่ะ
ใช่แล้ว
นะฮะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อครับเพราะว่ามันเยอะมาก และนี่ข้างหลังเราคือ
บันไดสวรรค์
ใครอยากขึ้นสวรรค์นะฮะเชิญบันไดนี้ครับผม
มาตอนนี้เลย อ้าวนี่ขึ้นมาข้างบนนี่
ทางนี้แหละครับผมโอ้โห คุณผู้ชม บอกได้คำเดียวกลิ่นสียังใหม่อยู่เลย
สดๆ
โอ้โห
ร้อนๆเลยเนี่ย
นะฮะ
ร้อนๆเลยนอกจากที่นี่นะคะน้องเขตมีคาเฟ่ด้วยนะคะ
ครับผม ดีเลยครับผม
ค่ะไปเลย ทานน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะพวกเรา
ครับผม ต้องบอกว่ามาที่นี่นะครับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมมานะคุณผู้ชมกำลังนะฮะเตรียมกล้องถ่ายภาพ <laughs> อ๋อแล้วที่นี่มีค่าบริการไงบ้างครับพี่ถา
มีที่เปลี่ยนชุดด้วย ผู้ใหญ่80 บาทเด็กไม่เกิน11 ปีฟรีค่ะ
เปิดทุกวันด้วย
9 โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
และการเดินทางบอกเลยว่าสะดวกสบายนะครับผม
ค่ะจ้ะเหนื่อยได้ยังอ่ะ
เหนื่อยแล้วฮะเริ่มหิวด้วยเริ่มหิวด้วยครับผม
<laughs> ไปตลาดดีกว่า
เดี๋ยวเราไปตลาดไหนครับพี่ถา
ไปตลาดทรัพย์สิน
เดี๋ยวเราจะไปตลาดทรัพย์สินกันนะครับผมไปเจอกันที่ตลาดครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดทรัพย์สินแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาหาซื้อของนะครับเพื่อไปทำเมนูสุดพิเศษของพี่ถากัน
ขนมจีนน้ำพริกค่ะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ก็มีขนมจีนมีถั่วมีกุ้งมีผักมีอะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวพี่จะซื้อผักแถวนี้
ที่ต้องใช้อ๋อ แต่ซื้อผักแถวนี้
ค่ะเพราะอย่างอื่นพี่เตรียมมาแล้ว
เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเดินหาร้านเด็ดร้านอร่อยชิมกันดีกว่าครับแล้วก็ไปเดินซื้อวัตถุดิบของพี่ถากันครับไปเลยครับ
ได้ค่ะค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีคร
ฮัลโหลพี่ถาสวัสดีค่
สวัสดีจ้าน้องั
บ
ะ
ฝ้าย
วันนี้อะไรดีคะ
ร้านนี้ผักสวยๆทั้งนั้นเลยผักสดๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับต้องบอกว่านี่ผักเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ พี่เอา
วันนี้เอาอะไรดีฮะ
ผักบุ้ง 3 กรัม
ค่ะพี่
พี่ฝ้ายนี่คือผักที่ รับมาเองหรือปลูกเองด้วย
รับมาเองแล้วก็ปลูกเองด้วยค่ะ
โอ้โหนี่คือเยอะมากมายขนาดนี้
โอ้โหนี่
ค่ะ
กี่ชนิดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ขายเนี่ย
เยอะค่ะพี่เป็นร้อยเลยค่ะ
เยอะมาก โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีผักให้เลือกแบบว่าเข้ามานี่เห็นเลยนะสะดุดตาเลยต้องเลี้ยวมาซื้อก่อนเลยนะเดี๋ยวให้พี่เขาจัดแจงให้เรียบร้อย
ได้ค่ะ
นะฮะที่ร้านแรก
แล้วก็เดินไปดูกุ้งต้องใช้กุ้งด้วย
ได้นะเดี๋ยวเดินไปดูกันต่อฮะ
น้องเขต
ครับ
น้ำพริกเนี่ยนะมันใส่กุ้งสดด้วย
คือเดี๋ยวก่อนนะเราในน้ำพริกเนี่ยเรามีกุ้งด้วยเหรอครับ
ใช่มีกุ้งด้วยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
ใส่กุ้งด้วยค่ะ นี่ฮะเอากุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยไหมคะตาลน้องตาลเอากุ้งตัวใหญ่นี่นะโลนึง
จ้า
โลนึง
นะแกะให้หมดเลยไม่เอาหัวไม่เอา
ได้ค่ะกุ้ง1 โล
พี่อันนี้เป็น
หางเลย
ได้ค่ะ
กุ้งอะไรครับ
กุ้งขาวธรรมชาติค่ะ
กุ้งขาวโลละเท่าไหร่
โลละ350 บาท
โลละ 350นี่รับบริการแกะให้ด้วย
โอเค
แกะฟรีค่ะ
แกะให้ฟรีด้วยโอ้โหน่ารักมากผมซื้อตัวเดียวแกะให้ไหม
แกะค่ะแกะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่ตาลจัดการ ครับผมครับ
น้องเขตก็ต้องใช้พริกแห้งด้วย
นะฮะเพราะว่าเป็น
พริกแห้งไปผัด
ขนมจีนน้ำยาน้ำพริกนะฮะ
น้ำพริกต้องมีพริกด้วย
ต้องมีพริก
พริกแห้งขีดหนึ่ง
สวัสดีคร
สวัสัดี
บแม่โอ
เนี่ย
ค่ะ
้นี่
กะหรี่ปั๊บเจ้านี้อร่อยมากเลย
ความพิเศษความอร่อยของเรา
ไม่เหมือนของคนอื่น
เพราะว่า
เราทำเอง
ทุกวันทำใหม่ทุกวันไม่เชื่อต้องชิม
ทุกอย่างทุกวันค่ะ ได้เลยค่ะ
ชิมชิม
แป้งไม่หนากำลังดีนะฮะ
อันนี้รสดีมากเลยก็หอมเหมาหมดเลยไหมเลี้ยงทีมงานเลย
อุ้ย
อร่อยอย่างเงี้ย
คือไม่บอกว่าให้ใครเดินมาซื้อแล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องนัดจะได้กลับบ้านไปเลยวันนี้
ได้กลับบ้านเลย คุณแม่จ๋าโปรโมทร้านตัวเองหน่อยเผื่อคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีแล้วอยากจะมากินกะหรี่ปั๊บอร่อยเชิญเลยครับ
กะหรี่ปั๊บเราทำเองนะคะ สูตรของเราเอง ไม่เหมือนของคนอื่นอยู่ตรงซอยศรีมหาเกษตร
ครับ
ตลาดทรัพย์สินขายตั้งแต่ตี 5:30
ครับจนกว่าจะหมด
จนกว่าจะหมด
นี่วาฟเฟิลนี่ค่ะนี่ของ
พี่ถา วัฟเฟิลนี่หรือเรียกอย่างว่าขนมรังผึ้งนั่นเอง
รังผึ้งใช่ใช่เนี่ย
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยืนคุยกันหน้าเตาแบบนี้แหละความพิเศษของร้านคุณอาคืออะไร
ครับ ครับ ครับตัวขนมครับ
ตัวขนมนี่คืออันนี้แป้งนี่ปรุงรสเอง
ตัวแป้ง
ใช่ใช่
มาชิมกันหน่อยดีกว่า
ครับได้เลยครับเลือกชิมได้เลย
อ่ะ เดี๋ยวนี่อันนี้นี่ นะ
ตัวแป้งกำลังดีเลยฮะอ่ะเดี๋ยวไปต่อลูกชิ้นเลย
ครับ
ลูกชิ้นอ่ะ
ฮะ
ครับอยากให้ชิมอยากให้ชิม
ต้องเห็นหาลูกชิ้น จะให้ชิม
อันนี้เป็นปลาอะไรนะครับ
ปลาแบบ
ปลาทะเล
ปลาทะเล
ปลาทะเล เนื้อปลาเนื้อสัมผัสดีมากครับคุณผู้ชมแต่ที่เด็ดที่สุดนะบอกเลยว่า
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม นะฮะน้ำจิ้มเนี่ย
ชั้นหนึ่งเลยน้ำจิ้ม
จะเป็นตัวชูตัวลูกชิ้นปลาเนี่ยให้อร่อยมากขึ้นอ่ะให้แม่โปรโมทร้านตัวเองหน่อย
ขายกี่โมงขายกี่โมง
ครับ ขายกี่โมง อ๋อเราชิมของกินโอ้โหหลายอย่างแล้วนะฮะได้เวลาแล้วจะโชว์ฝีมือแล้วพร้อมไหมพร้อมไหม
ใช่แล้ว ใช่เวลาแล้ว ไปเลย หนึ่งสองสามเอ๊ะ
1 2 3 อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวเลยครับ มาเข้าครัวเลยนะครับคุณผู้ชมกับเมนู
ขนมจีนน้ำพริก
นี่ขนมจีนน้ำพริกนะฮะมาดูกันเลยครับผม
อันดับแรก มีกะทินะคะ
มีกะทินะครับ
มีกุ้ง
กุ้งที่เอาไปซื้อที่ตลาดนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีน้ำปลา
น้ำปลา
มีพริกแห้งนะคะผัดน้ำมันน้ำส้มมะขามน้ำตาลเอามาต้มนะคะให้มันสุกอะค่ะแล้วก็มีหอมเผากระเทียมเผา
ครับ ครับผม
มีถั่วลิสงมีผักชี
ครับ
แล้วก็มีเนือดนะคะมีผัก
พวกนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ค่ะ โอเค มาเลยยกมาเลยเทหมดเลยน้องเขตเอาเฉพาะนั้นมา
เทหมดเลยเหรอครับ
อันที่สองถั่วลิสง
ครับ อันนี้เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
คั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ
ลงไปเลยค่ะเราต้องต้มให้เปื่อยประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ใส่กุ้งปลา
อ๋อต้องใส่กุ้งก่อนนะฮะ อันนี้เป็นสูตรแบบไหนครับพี่ถาเป็นสูตรโบราณ
สูตรโบราณ แม่เนี่ยทำมาสมัยก่อนเนี่ยแม่ทำมาแล้ว
ครับ
ก็สืบเนื่องกันมา
ครับ
คือโอกาสที่จะได้กินเนี่ยไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆหรอกค่ะ
เป็นสูตรทางบ้านของพี่ถา
ค่ะ
สำหรับโอกาสพิเศษเท่านั้น แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษอีกเช่นเคยนะฮะเพราะว่าทางรายการมาผมมาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ต้อนรับ
โอ้โหขอบพระคุณมาก
ต้องทำให้ทานเพราะเป็นของประจำตระกูล
น่ารักมากๆเลยครับ
ถั่วได้แล้วนะคะ
ถั่วได้แล้วนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราก็เอาไปปั่นแป๊บเดียวนาทีเดียวเรียบร้อย
โอ้โหตอนนี้ปั่นไปถึงไหนแล้วครับพี่ถา
โอ้โห ได้แล้วจะได้แล้วนะคะ
จะได้แล้วนะฮะ
ได้แล้วค่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องตักขึ้นมาดูนะครับผม
นะลองดูสิคะลองดูสิคะโอเคใช้ได้กำลังสวยเลยเวลาปั่นนะไม่ต้องแหลกมากมันจะได้มีเนื้อมั่งอะไรมั่งเคี้ยวกรุบกรุบกับกับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่คุณผู้ชม อ๋อมีเนื้อสัมผัสตอนที่เรากินนะอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะน้องเขตปรุงเลยค่ะ
ครับ ปรุงเลยครับปรุงนี้เลย
ปรุงเลยเอาส้มมะขามใส่ก่อน น้ำตาลค่ะน้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ
ทั้งหมดเลยอันนี้เราตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตวงมาเรียบร้อยนะคะตวงมาแล้วค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะตอนที่พี่ถาเนี่ยกำลังปรุงรสชาติต่างๆเราไม่ได้เปิดไฟเลยนะฮะ
ใช่ใช่ไม่ต้องใช้ไฟแล้ว
เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนี่ครับผมเดี๋ยวงั้นใส่นี้ต่อเลยนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ นี่เริ่มมีสีมีสันแล้ว
นี่ มันจะมีสีมีสันขึ้นมานิดนึงนะฮะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็ผักชีมาโรยหน้าทุกอย่างต้องโรยหน้า
ครับผมนี่ที่มาของคำว่าผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยหน้าเอาเลย
<laughs> นะฮะ
เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เรียบร้อยแล้วทานได้เลยชิมเลย
เดี๋ยวเราไปชิมฝีมือพี่ถาเลยครับ 1 2 3 โอ้โหนี่ฮะหน้าตาเรามาชิมกันเลยดีกว่าเสร็จแล้ว
ใช่ เสร็จแล้วขนมจีนน้ำพริก
ขนมจีนน้ำพริกนะฮะคุณผู้ชมมาชิมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ น้ำพริกกุ้งสดนะคะ
น้ำพริกกุ้งสดนะฮะนี่
เป็นไงเปรี้ยวหวานมันเค็ม
เปรี้ยวหวานมันเค็มมีความหวานมีความมันของกะทิมีทุกรสอันนี้ผมว่าเด็กๆทานได้สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะไม่ชอบทานเผ็ดจัดนะครับผมสามารถทานได้โหอร่อยเลยครับ
มีทุกรส
อร่อยมากๆนะฮะท้ายนี้ครับผมโอ้โหต้องบอกว่าการมาจังหวัดราชบุรีทั้ง2สัปดาห์นะครับเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะครับท้ายนี้ครับเดี๋ยวให้พี่ถานะครับฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับมาท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีครับ
อืม ค่ะ ถ้ามาราชบุรีนะคะต้องมาเที่ยวบ้านไร่ในฝันเดอะไนน์นะคะพื้นที่8ไร่ที่เราทำขึ้นมา
ครับ
สารพัดเลยค่ะจุดถ่ายรูปประมาณ 400-500 จุดเลยค่ะ
ครับผม
ขอเชิญทุกท่านนะคะมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะคะบ้านไร่ในฝันเดอะไนน์ค่ะ
ที่สำคัญนะครับผู้คนที่นี่น่ารักและเป็นกันเองมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษนะครับพี่ถานะครับนิษฐาเจริญทรัพย์ที่ปรึกษาสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ถาขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
1 2 3
เอ้ยนี่
<laughs>
และทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นห่วงใยคุณใส่ใจโลกมอบให้กับพี่ถาครับซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตราองุ่นน้ำมันข้าวโพดตราองุ่นและน้ำมันคาโนล่าตราองุ่นครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นห่วงใยคุณใส่ใจโลกครับขอขอบคุณณเวลาที่พักสไตล์ไทยร่วมสมัยใจกลางเมืองราชบุรีนะครับที่ได้รับสัญลักษณ์ HNA Plus มาตรฐานด้านอนามัยสำหรับการท่องเที่ยวนะครับภายใต้บรรยากาศดีงามที่โอบล้อมไปด้วยวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับและอย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับคุณผู้ชมทางช่อง YouTube IAIMTV HD นั่นเองรวมถึง Facebook Fanpage นะครับและ TikTok รายการคุณนายจ่ายตลาดครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปจ่ายตลาดหรือไปเช็คอินที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมง 40 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับและเนื่องในวันนี้นะครับเป็นวันตรุษจีนนะครับคุณผู้ชมผมขออวยพรนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
ค่ะ ขอให้ทุกคนค่ะหวังอะไรได้สมหวังทุกประการค่ะหวังเงินหวังทองไหลมาเทมาเลยนะคะ
ครับร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับผมวันนี้หมดเวลาของเรา2คนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่เขตและคุณนายไปในวันนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรร่วมสนุกกันได้ที่แฟนเพจรายการคุณนายจ่ายตลาดกันได้เลยนะครับ
Amarin Tiwi.